ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกหมดไฟนะครับ ก็ที่ผมพูดเสียงเบาๆนะครับ ก็ไม่ใช่หรอกไม่ได้ป่วยหรอก ก็ดูเวลาที่ผมอัดดิ ใช่ครับตีสอง ผมเพิ่งมาว่างตอนเนี้ย ที่ผมไม่ได้ลงคลิปประมาณสองสัปดาห์ก็เพราะว่าหมดผมหมดไฟจากการเล่นเกมไอ้ไอ้เนี่ย ใช่ทุกคนเห็นนี่ไหม ใช่เจ็ดหมื่นสาม ทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างยิ่งนะครับ ที่เพราะว่า map Fisch นะครับเขามีผู้เข้าชมอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนถึงสองแสนคน ซึ่งซึ่งใช่ คนเล่นลดลง เดี๋ยวผมจะไปเล่าเรื่องว่าทำไมผมถึง ไม่ค่อยอยากเล่นเกมเนี้ย ในคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมเล่นแบบนี้มานะครับ ก็ ใครที่แบบว่า เปิดเข้ามาแล้วไม่ได้อยากฟังผมพูดอะไรก็ ปิดได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มเลิกเล่นละ เพราะว่ามันไม่ค่อย สนุกเลย ส่วนตัวนะครับคลิปนี้ ไม่ใช่ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมค่อนข้างแบบว่า pay ค่อนข้าง pay to win เลย ถ้าถามว่ายังไงล่ะครับ pay to win ก็คุณถ้าคุณกดเข้าไปใน shop คุณก็จะเห็น เก้าสิบเก้า Robux คูณสองภายในสิบห้านาที ซึ่ง มันมันไม่ค่อยดียังไงไม่รู้อะถ้าคุณเติมประมาณสามสิบห้า Robux ใช่ไหม แล้วคูณสองอะมันจะดีกว่านี้แล้วคุณเห็นนี่ไหม skin เรือ บันนี่บอล ไปบันนี่บอล เนี่ยเจตสกีเนี่ยพันพันหนึ่งพันสองร้อยโลอะโคตรแพง นี่ยังไม่นับพวก skin เบ็ดหรือ game pass อื่นๆนะเนี่ย เนี่ย อย่างเนี้ยสามสิบเก้า Robux อะได้แค่ สองห้าร้อยบาทในเกมเองอะไม่คุ้มเลยอะมันควรเป็นว่าเออสิบเก้า Robux ได้ห้าร้อยบาทอะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่องต่อมานะครับ เรื่องของโอกาส drop และเรื่องของอื่นๆพวกโอกาส drop โอ้ยค้าง เหี้ยเอ้ยค้าง ไม่ไหว เนี่ยทุกๆครั้งที่อัปเดตอ่ะมันจะค้างเว้ยมันไม่ชอบเลย โอเค ลื่นขึ้นเลยเอ่อส่วนตัวนะครับ โอกาส drop ของเกมนี้ค่อนข้างแย่นะครับ อย่างตัวปลาใหม่อะปลาใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่างตัว secret ใหม่นะครับคนเห็นนี่ไหม secret ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เอ้ยหายไปไหนอีกเนี่ย ไปนึงนะนี่ไง เนี่ยควรเห็นนี่ไหม Skyla is a secret fish เนี่ย แล้วคุณดูโอกาสที่เขาปรับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ โอกาสหนึ่งในสิบสามที่คุณจะต้องใช้เวลา สิบห้า นาทีในการจับ ค่อนข้างที่แล้วเมื่อคุณจับมันได้นะครับ คุณจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่นะครับ นี่ก็คือ Poké Speed ติดลบเก้าสิบห้า ใช่ ต่อให้คนใช้ buff steady หรือ buff อะไรอ่ะ มันใช้ไม่ได้ คุณจะต้องใช้เบ็ดเฉพาะของมันซึ่งเป็นเบ็ดเนี่ย Leviathan Rod ถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหม ที่คุณจะจับโดย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดยไม่ใช้ออโรร่า มันก็ได้แต่มันต้องใช้เวลาเป็นวันน่ะ แล้วถ้าคุณใช้ออโรร่าโอกาสจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์โอกาสหนึ่งในห้าสิบ คนคนก็คิดดูอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็คิดดูแล้วว่าผมหมดออโรร่าไปเท่าไหร่กับไอเกมเฮียเนี่ย โอ้แม่งเฮ้ย โอ้ไม่นะไปแล้ว เกิดยากออกยาก ผมคิดว่าเกมเขาควรปรับใหม่นะ ขนาดบูทโชว์ตั้งสามสิบเนี่ย ของเมอร์ลินอะยังไม่ได้เลยแล้ว เราเปิดออร่าก่อน มาตอนที่สอง จะร้องไห้ ทำขึ้นมา โอ้ไม่นะ มันจะหมดออโรราแล้ว มันจะไปแล้ว ไม่ มันหายไป โอ้ได้แล้วได้แล้วคุณจะมาก็ตอนเกือบเช้าเลยคนดู อะไรก็ได้วะ นั่งสิ้นหวังตั้งนานเลย เย้ finally นี่ได้แล้ว อย่างที่ผมอย่างที่คนเห็นนะครับ ในในไม่กี่เขาบอกว่าหนึ่งในสามร้อยสิบสามนะครับเอ้ยสามร้อยสิบสามนะครับ ซึ่งแม่งเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะจับโดยใช้เวลาแค่สิบห้านาที และไม่มีออโรราสมมตินะ อันนี้สมมติ ถ้าคนตกโดยไม่มีออโรราแล้วครับก็จะเป็นไปไม่ได้ ถึงโอกาสมันจะน้อยอย่างนั้นมันก็ มันเป็นไปไม่ได้อยู่ดีอะ ผมผมคิดว่าเกมเขาควรปรับใหม่นะ แต่ว่าจากโอกาส ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าควรเปิดออโรราจะเพิ่มมา สอง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครฟังจนถึงตอนตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ไม่ แมน แดงจัด ไม่ใช่ไม่ใช่ อันสุดท้าย เราปล่อยดีกว่า มันจะไปละ โอ้เสียดายว่ะ แต่ละอย่าง อ๋อคนดู ใส่หอยฉลามต่อ โอ้ยเนาะกดผิด ไม่ ไม่ใช่มันนี่มันลองไป <laughs> ตกใจ เนี่ย ไม่นะ อย่าเพิ่งไป ไม่ เหลือแค่ไม่